ส่องอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย คอหวยแก้บนทองคำหนักหนึ่งบาท สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คอหวยแห่ส่องเลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย หรืออ่างน้ำมนต์ที่วัดสว่างอารมณ์คึกคักเลยนะคะ ในขณะที่คนดวงเฮงนะคะ ก็ซื้อสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทแก้บนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะคะ หลังจากทางจังหวัดนครปฐมนะคะ ได้ผ่อนปรนมาตรการ การ แพร่ระบาดของไวรัสโควิดลงนะคะ ทำให้ประชาชนเดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ทำให้วัดคึกคักเกือบเหมือน เช่นที่ผ่านมาแล้วนะคะ โดยมีการขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเช่นเดิมแล้วนะคะ โดยจุดที่คึกคักมากสุดนั่นก็คือจุดรูปปั้นตาทองงิ้วรายนะคะ ที่มีอ่างน้ำมนต์อยู่ใกล้ๆนะคะ ทำให้บรรดาคนที่ชอบตัวเลขนะคะ คนที่ชอบเสี่ยงโชคมาส่องอ่างน้ำมนต์แล้วก็มาขอโชคตรงตาทองงิ้วรายกันอย่างคึกคักเลยนะคะ นางสมหมายศรีสุขอารมณ์อายุ หกสิบสาม ปีนะคะ เป็นชาวอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ได้นำเครื่องเซ่นไหว้จุดธูป บอกกล่าวกับตาทองนะคะ แล้วก็นำสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทมามอบให้กับตาทองงิ้วรายนะคะ พร้อมกับนำลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวนะคะ หกห้าสาม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบใบนะคะ ใส่ถาดพร้อมเครื่องเซ่น มา ให้ตาทองดูเลยนะคะ นี่เลยแล้วก็มอบสร้อยคอทองคำกันแบบนี้นะคะ โดยคุณยายสมหมายนะคะ เปิดเผยว่าได้รับโชคจากตาทองงิ้วรายสองชั้นในครั้งเดียว โดยเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาได้มากราบขอโชคจากตาทอง และได้บนบานศาลกล่าวไว้ว่า เรื่องที่ดินซึ่งมีอยู่สองไร่เศษ เป็นที่มรดกของสามีที่เสียชีวิตไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่ง ในสมัยสาวๆทำงานอยู่ที่อำเภอสามพรานและตั้งรกรากอยู่ที่สามพรานจึงไม่มีเวลากลับไปดูที่ดินที่ได้รับมาประกอบกับอายุมากแล้วเลยอยากขายเพื่อนำเงิน มาเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในยามชรานะคะ จึงบอกขายที่ดินแต่ไม่มีคนเอาจนกระทั่งมาบนไว้กับตาทองไม่น่าเชื่อเลยว่า ที่ดินจำนวนสองไร่เศษนะคะ ขายได้ในเวลาแค่สองเดือนเท่านั้นนะคะ สำหรับลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลนั้นถือเป็นโชคลาภจริงๆ เพราะครั้งนั้นบอกตาทองไว้ว่าหากได้โชค ก็ต้องได้ลาภด้วย เมื่อขายที่ดินได้แล้วก็ได้กำไรมากกว่าหนึ่งล้านบาทเลยซื้อลอตเตอรี่ แล้วนึกถึงตาทองปรากฏว่าถูกรางวัลเลขหน้าสามตัว หกห้าสาม อีกสิบใบ จึงเชื่อว่าตาทองให้โชคจริงๆ ได้มาอีก สี่หมื่น บาทเลยแวะไปที่ร้านทองซื้อสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทนำมามอบให้ โดยทำพิธีคล้องคอ ให้กับตาทองเรียบร้อยก่อนที่จะนำไปให้หลวงพ่อแป๊ะเก็บรักษาไว้ เมื่อวัดจัดกิจกรรมหล่อพระก็ขอให้นำทองที่มอบให้นั้นนำไปใส่เบ้าหลอมผสมให้ในการหล่อเพื่อต่อบุญให้กับตนเองด้วยนี่นะคะคุณยายสมหมายบอกอย่างนี้นะคะ ในขณะที่นางนิดหนึ่งในแม่ค้าแผงขายลอตเตอรี่ในวัดสว่างอารมณ์เปิดเผยว่าตั้งแต่โควิดระบาดรอบใหม่นะคะทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายต่างลดหายไปนะคะขาดทุนกันย่อยยับสำหรับงวดนี้น่าจะเริ่มดีขึ้นพ่อค้าแม่ค้ากลับมามากขึ้นเพราะจังหวัดเริ่มผ่อนคลายมาตรการคุมเข้มลงนะคะ แน่นอนนะคะเมื่อพูดถึงลอตเตอรี่ก็ต้องพูดถึงอ่างน้ำมนต์นะคะบรรดาคอหวยนี่ ไปส่องหยดน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ที่อยู่ใกล้ๆตาทองงิ้วรายแล้วนะคะซึ่งงวดนี้นะคะนี่เลยนะคะบางคนเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นเลขศูนย์เลขแปดเลขสามนะคะแล้วก็เลขสามสองนะคะ นี่เลยนะคะในขณะที่แผงลอตเตอรี่นะคะ เขาจะขึ้นป้ายไว้อย่างนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะ มีกบชัยโยมีพี่น้อยประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเขียนไว้ว่าเลขอ่างน้ำมนต์คือศูนย์ แปด สาม สาม สองนะคะนอกจากนี้ก็จะมีเลขสอง หนึ่ง หก สี่นะคะ ซึ่งเป็นเลขที่มาแรงปีคศกับปีพศนะคะรวมถึงเลขมงคลนะคะแปด เก้า เก้า แปดนะคะ ซึ่งทุกแผงขึ้นเลขไว้ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งปรากฏว่าเลขดังกล่าวนะคะขายดิบขายดีเกลี้ยงแผงเลยนะคะเลขอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายนะคะ นี่เลยนะคะคือบรรยากาศการขอโชคขอลาภแล้วก็แก้บนที่วัดสว่างอารมณ์นะคะสวัสดีค่ะ